MGM ยังไปได้อยู่ มันเป็นโอกาสเลยนะในช่วงวิกฤตก็มีโอกาส ตอนนี้เราเดินไปเเราไปหาใครหรือโทรไปคุยกับใครบอกว่าให้มาทำ MGM เนี่ยผมเชื่อนะเขาตอบรับแน่ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดครับโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อคนทั่วโลกเลยบริษัทเราเนี่ยเรามีผลกระทบไม่มากนะเพราะฉะนั้นเราเป็นเราทำประกันรถยนต์เป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพรบต้องทำอยู่แล้วส่วนภาคสมัครใจอาจจะอาจจะน้อยลงไปหน่อยนะคิดว่ามีผลกระทบกับเราไม่มากศรีกรุงเราป้องกันนะให้พนักงานเข้ามาทำงานเนี่ยเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะว่า ว่าอุณหภูมิเขาเท่าไหร่ก็ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้าเราก็ให้ให้กลับบ้านไปหาหมอแล้วก็มีเจลล้างมือนะนะ ตามมุมต่างๆทุกๆชั้นเราก็จะมีออกมาใช่ไหมลูกค้ามาติดต่อเราเราก็ไม่ได้คุยลูกค้าว่าลูกค้าต้องยืนอยู่ข้างนอกแล้วโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ส่งกรมธรรม์ทางช่องช่องของประตูหรือไม่งั้นก็ส่งทางไปรษณีย์ไปให้ตอนนี้เวลาเราจะประชุมหรือเราจะอบรมต่างๆเนี่ยจะมีแต่ละแผนกอย่างเช่นผมอาจจะถนัดทางด้านประกันรถยนต์ผมก็บรรยายความรู้เรื่องพรบประกันรถยนต์ก็จะมีการตลาดก็คุยเรื่อง MGM นะนะฝ่ายเจ็ดสองสี่คุยเรื่อง เอฟ เอ นะหรือให้ความรู้เรื่องนอร์มเตอร์ต่างๆทุกๆแผนกสามารถจะให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนเพื่อจะได้มีความรู้ไปบอกอยากจะให้นายหน้าทุกคนเนี่ยนะนะ ให้ทำตามกฎระเบียบของรัฐนะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปเจอคนมากๆนะแล้วก็อย่างที่ว่าก็คือจะต้องดูว่าอุณหภูมิเราเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไหมนะกินร้อนนะช้อนเราแล้วก็ล้างเจลเจลล้างมือนะแล้วก็พยายามที่จะห่างไกลจากคน นะในช่วงสงกรานต์อย่าไปอย่าไปอย่าไปเยี่ยมบ้านเลยใครที่มีพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆเราไม่รู้ว่าเราจะเอาเชื้อไปติดเขาหรือจะรับเชื้อมาเพราะฉะนั้นห่างดีที่สุดนะก็คิดถึงก็คุยทางไลน์หรือคุยทางโทรศัพท์ดีที่สุดครับ ผมเองอยากจะบอกในหน้าทุกคนว่า ทุกวันนี้พวกเรายังมีค่าสายงานกินกันอยู่นะเรายังมีงานทำอ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะคุยกับลูกค้าที่มีรถนะคุยเรื่องประกันภัยเราส่งทางไลน์ส่งทางซูมส่งทางอีเมลได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นเรายังทำงานอยู่เรายังมีงานทำอยู่เลยทุกวันนี้เนี่ยในหน้าของผมส่วนมากเนี่ยมีค่าสายงาน บางคนได้หกเจ็ดแสนอ่ะนะวันนี้ผมจ่ายค่าสายงานประมาณหมื่นคนนะตั้งแต่ตั้งแต่ร้อยบาทยันถึงกระทั่งหกเจ็ดแสนเลยทุกคนได้หมดทุกคนมีงานทำ MGM ยังไปได้อยู่มันเป็นโอกาสเลยนะในช่วงวิกฤตก็มีโอกาส ตอนนี้เราเดินไปเราไปหาใครหรือโทรไปคุยกับใครบอกว่าให้มาทำ MGM เนี่ยผมเชื่อนะเขาตอบรับแน่ แล้วคุณก็สอนเขาทางซูมทางไลน์นะเพื่อให้เขามีความรู้แล้วถึงเวลาไปสอบไปไหนนะผมเชื่อแน่ว่าเรา ผ่านวิกฤตอันนี้ได้ได้ดีกว่าคนอื่นแน่นอนเพราะฉะนั้นหวังว่านะโครงการต่างๆที่เรามีอยู่ให้พวกท่านสนับสนุนด้วยนะเราจะสู้แล้วผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ